อย่ารักหุ้นของคุณมากเกินไป มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ สวัสดีครับ ผมวินวังนะครับ คุณกำลังฟัง Podcast มีเป็นล้านเลยเหรอพี่ Podcast ที่ทำให้คุณพร้อมที่จะจับเงินล้านมากขึ้นด้วยความรู้จากการลงทุนนะครับ ทุกคนครับ คนที่จะมาเป็นนักลงทุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อหุ้นรายตัวถือบิตคอยน์คริปโตหรือว่าลงทุนตราสารหนี้อะไรก็ตามแต่ที่ต้องผ่านการคัดเลือกด้วยตัวเองนะครับ คนคนนั้นเนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ยจะต้องมีความมั่นใจในตัวเองในระดับหนึ่งครับ เรียกง่ายๆว่ามีอีโก้ มีความมั่นใจในความสามารถของตัวเองครับ เขาถึงได้ตัดสินใจมาลงทุนเองนะครับ ไม่ได้ฝากเงินผ่านกองทุน หรือว่าผ่านผู้จัดการทางการเงินเนี่ยลงทุนให้กับเรานะครับ เพราะว่าการเลือกหุ้นเนี่ยมันต้องการความมั่นใจมากกว่าประมาณนึงครับ เพราะว่าเราเป็นคนจัดการเองไม่ใช่ผู้จัดการจัดการให้ถูกไหม ดังนั้นนะครับ จุดผิดพลาดจุดหนึ่งที่นักลงทุนเนี่ยมักจะเจอกันนะครับ ก็คือ การที่เราจะเลือกอะไรสักอย่างในการลงทุนน่ะ เราจะมีอารมณ์กับสิ่งนั้นมากเกินไปครับ เอาง่ายๆตามชื่อคลิปเลยก็คือ เรารักหุ้นของเรามากเกินไปนั่นเองนะครับ ในหน้าที่นี้เนี่ยผมขอยกตัวอย่างเป็นหุ้นแล้วกันนะครับ จะได้เข้าใจได้โดยง่ายนะครับ ถ้าเกิดเราซื้อหุ้นสักตัวหนึ่งศึกษามันมาเป็นอย่างดีแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแนวทางไหนนะครับ แนวทางพื้นฐานก็ดี แนวทางเทคนิคก็ดี หรือว่ามุมมองทางด้านเศรษฐศาสตร์ฟันฟลอต่างๆก็ดี เราจะต้องมีความมั่นใจในระดับหนึ่งว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยถูกต้องต่อไปมันจะโตแน่ ต่อไปมันจะทำกำไรให้กับเราแน่ๆ ปลอดภัยแน่ๆ ในระดับหนึ่งจนถึงขนาดที่เราเนี่ยลงเงินเดิมพันกับมันถูกไหมครับ แต่จุดผิดพลาดมันจะอยู่ตรงนี้ครับว่าพอในอนาคตเนี่ยมันไม่มีใครคาดเดาได้ครับว่า สิ่งนั้น ที่เราคิดอะหรือว่าสิ่งที่คนอื่นคิดมันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า มันเลยเกิดเป็นปัญหาหนึ่งครับว่าเมื่อเกิดบางอย่างที่มันไม่คาดคิดแล้วเนี่ย แต่ว่าเราเนี่ยยังคงอคติอยู่ ว่าสิ่งสิ่งนั้นหรือว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยมันยังดีอยู่ ทั้งนั้นที่จริงๆอ่ะวิกฤตที่เกิดขึ้นหรือว่าพื้นฐานธุรกิจเดิมของมันเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปแล้วหรือแม้กระทั่งแบบเทคนิคอลในแบบที่เรียกได้ว่ารูปกราฟเนี่ยเสียไปแล้วไม่สามารถจะเป็น uptrend ได้อีกต่อไปแล้วแต่ว่ามันยังมีอคติตรงนี้อยู่นะครับ ทำให้เราเนี่ยขาดทุนกับหุ้นตัวนั้น อาจจะมากกว่าที่เราคาดการไว้ตั้งแต่แรกเพราะว่าอคติของเราเนี่ยมันย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเองนั่นเองครับ ซึ่งหลักๆเนี่ยนักลงทุนทุกคนเนี่ยล้วนมีปัญหานี้นะครับโดยเฉพาะนักลงทุนมือใหม่เนี่ยอย่างผมเข้ามาตลาดตอนแรกๆเนี่ยก็โดนอคติตรงนี้ครับทำให้เจ็บตัวมาก็เยอะเหมือนกันนะครับ ในณที่นี้นะครับผมจะขอยกตัวอย่างเคสของผมนะครับ ช่วงแรกที่ผมเข้ามาในตลาดนะครับผมเข้ามาในแนวทางพื้นฐานนะทุกๆคนน่าจะรู้กันก็ศึกษาหาหุ้นที่เราเข้าใจที่เรามั่นใจแล้วก็เราได้ใช้บริการมันเป็นประจำจะได้ตรวจสอบได้อันนี้ตามหลักตำราเป๊ะๆเลยนะ และผมก็ไปเจอหุ้นตัวหนึ่งครับว่ามันมีธุรกิจอยู่ธุรกิจหนึ่งน่ะที่ผมกินบ่อยมากตั้งแต่วัยเด็กจนกระทั่งโตมาเห็นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าครอบครัวหลายๆคนน่ะก็กินและเป็นที่สิ่งที่ทุกๆคนน่ะรู้กันอยู่แล้วแล้วเราก็สามารถไปเช็คได้มาทุกวันและธุรกิจมันเนี่ยก็เข้าใจไม่ยากธุรกิจนั้นเนี่ยมันมีชื่อว่า เอ็ม เค ครับใช่ครับร้าน เอ็ม เค สุกี้ Restaurant เนี่ยนะฮะ หุ้น เอ็ม เค เนี่ย ผมได้ศึกษาพื้นฐานธุรกิจหลักการทำธุรกิจรวมถึงงบการเงินแล้วเนี่ย ถือว่าอยู่ในระดับที่ปลอดภัยนะครับหนี้สินก็น้อยแล้วก็มีอัตราการเติบโตมาโดยตลอดแถมประวัติก็ยาวนาน ผู้คนเนี่ยก็รับรู้ไปโดยทั่วกัน ผมจึงตัดสินใจซื้อหุ้นนี้เป็นหนึ่งในการลงทุนของผมนะครับ ซึ่งสัดส่วนมันเนี่ยอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ก็ถือเป็นเปอร์เซ็นต์หนึ่งในพอร์ตครับผมเปอร์เซ็นต์จำนวนหนึ่งในพอร์ต ทุกคนน่าจะพอเดาได้ว่าหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ พอหลังจากนั้นเนี่ยช่วงที่ผมลง เอ็ม เค เนี่ยมันยังไม่มีข่าวบูมของสุกี้รายใหม่ๆในช่วงนั้นนะครับ แต่ว่าพอเวลาต่อมาเนี่ยมันเกิดข่าวที่ว่าสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยเริ่มเปิดเริ่มขยายกิจการเริ่มบูมขึ้นนะครับทำให้หลายๆข่าวหลายๆแหล่งเนี่ยก็เริ่มส่งผลกระทบว่ามันจะมาแย่ง Market Share เอ็ม เค ได้ไหมนะครับแต่ณตอนนั้นเนี่ยผู้เชี่ยวชาญหลายคนหรือว่าคนที่ลงหุ้นนี้หลายคนเนี่ยรวมถึงตัวผมเองด้วยนะก็คิดแล้วก็กล่าวกันว่า Target กลุ่มลูกค้าเนี่ยมันคนละกลุ่มกัน ของสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยมันเป็นชาวบ้านทั่วไป คนที่จะมากินคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนสองคนคนรุ่นใหม่อะไรแบบเนี้ยแต่ว่า เอ็ม เค เนี่ยมันเจาะกลุ่ม target ของคนที่มีอายุ Gen X ขึ้นไปอะไรแบบเนี้ยซึ่งมีกำลังจ่ายมากกว่า แล้วก็มีความภักดีต่อตราสินค้ามากกว่า เพราะว่าเขาเนี่ยเติบโตมากับแบรนด์ เอ็ม เค แสดงว่า เอ็ม เค เนี่ยอาจจะไม่กระทบมากอย่างที่เราคิด ตอนนั้นเนี่ยผมก็เชื่อในข่าวแบบนี้นะครับทำให้ผมเนี่ยยังคงถือหุ้น เอ็ม เค ต่อไปอยู่เรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยหุ้น เอ็ม เค ก็เริ่มลงครับ ลงแบบลงมาเรื่อยๆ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 เลยนะ แต่ว่าผมเนี่ยก็ยังคงรัก เอ็ม เค ครับ เพราะผมกินมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนี่ย Delivery ผมก็สั่งมากิน ผมก็ดูรสชาติมันก็ไม่ได้จะเปลี่ยนอะไร ก็เห็นยังพอมีคนเข้าไปอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ย ก็ยังคงถือหุ้นต่อไปครับจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งเนี่ย โดยที่เอาจริงๆผมมองเห็นนะครับว่า ช่วงหลังจากนั้นมาเนี่ย พอผมเวลาไปเดินห้างไปยังที่ต่างๆ เนี่ย ปรากฏว่าร้านที่เป็น เอ็ม เค ครับ คนมันปรากฏว่าน้อยลงครับ ห้างหลักๆเนี่ยที่เราไปเดินกันนะครับ อันนี้ขอยกตัวอย่างแค่ในกรุงเทพนะ ก็จะมี เอ็ม เค กับ Barbecue Plaza นะครับ ในขณะที่ Barbecue Plaza เนี่ยคนเต็มตลอดเวลา แต่ เอ็ม เค เนี่ยคนมันกลับน้อยลงไปเรื่อยๆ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 ค่อยๆหลงเหลงครับ ซึ่งผมก็เข้าใจว่ามันก็เป็นเทรนด์ธุรกิจว่าสุกี้ตี๋น้อยมาก็อาจจะแย่งลูกค้าไป แต่ณจุดหนึ่งครับ ลึกๆแล้วอ่ะผมก็ยังเชื่อว่าลูกค้าเนี่ยอาจจะมาแค่เห่อของใหม่ ถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็จะมีคนบางส่วนกลับมากิน เอ็ม เค แล้วก็แน่นอนว่าแบรนด์ เอ็ม เค เนี่ยมันอยู่มานานแล้ว คนบางส่วนก็อาจจะเบื่อ ตรงนี้เข้าใจได้ แต่ในขณะเดียวกันทางผู้บริหารก็มองเห็นว่าความเสี่ยงนี้ก็อาจจะกระทบรายได้ของบริษัทในอนาคตทำให้ทางผู้บริหารเนี่ยที่ผ่านมาเขาก็สร้างแบรนด์ยาโยอิ และล่าสุดเขาก็เพิ่งสร้างแบรนด์ซื้อแบรนด์แหลมเจริญซีฟู้ดมา เพื่อทำให้เกิดการเติบโตต่อไป คือผู้บริหารเนี่ยเขาก็มองเห็นปัญหานี้ครับทำให้เขาก็มีการปรับตัวมีการเพิ่มแบรนด์เพื่อทำให้บริษัทยังคงเติบโตต่อไป ซึ่งผมก็ซื้อในไอเดียนี้นะครับมันเลยเป็นความคิดที่ว่าผมก็ยังสามารถถือหุ้นนี้ต่อไปได้ เพราะว่าอย่างน้อยผู้บริหารก็ยังมีการปรับตัวพื้นฐานธุรกิจเนี่ยเขายังมีความใส่ใจไม่ได้ปล่อยเบลอให้คู่แข่งแย่ง market share แล้วตัวคู่แข่งเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่กระแสก็ได้อย่างสุกี้ตีน้อยอะไรแบบเนี้ยอาจจะเป็นแค่กระแสชั่วคราวเหมือนร้านดังๆหลายๆอย่างอย่างเช่นกระแสหมาล่าสายพานจากจีนเนี่ยซึ่งณปัจจุบันเนี่ยก็เหลือแค่ไม่กี่ร้านไม่กี่แบรนด์แล้วถูกไหมครับคือผมก็เชื่อในไอเดียนั้นแล้วก็ความยั่งยืนมั่นคงของแบรนด์ เอ็ม เค นะครับแล้วราคาหุ้นเนี่ยก็ล่อยล่อยหล่อลงมาเรื่อยๆแม้จะทั้งผ่านช่วงโควิดผ่านช่วงอะไรแล้วก็ตามแต่แต่หุ้นเนี่ยมันก็ยังไม่ฟื้นเท่ากับช่วงก่อนหน้านะครับ จนกระทั่งถึงจุดที่ เอ็ม เค เนี่ยออกขายสุกี้ในเซเว่นใช่ไหมครับซึ่งมันฟังดูเหมือนจะเป็นข่าวดีครับทางสำนักโบรกเกอร์หลายๆแห่งเนี่ยเขาก็บอกว่า เอ็ม เค เนี่ยมีข่าวดีนะเพราะว่าเป็นการเพิ่มช่องทางรายได้ซึ่งมันก็ถูกต้องเลยครับ แต่ว่ามันมีอีกมุมหนึ่งครับที่ผมเพิ่งมาคิดได้ในตอนหลังว่าการที่ เอ็ม เค เนี่ยเขายอมขายน้ำจิ้ม ของตัวเองเนี่ยในเซเว่น ซึ่งเอาจริงๆก่อนหน้านี้บาร์บีคิวพลาซ่าเขาก็ขายนะครับแล้ว เอ็ม เค เนี่ยก็มาขยับตัวตาม หมายความว่า มันอาจเป็นไปได้ว่าช่องทางร้านเดิมของเขาเนี่ยที่ลูกค้าเข้ามานั่งกินเนี่ย มันอาจจะตันแล้วเติบโตต่อไปไม่ได้แล้วเขาเลยต้องพยายามดิ้นหาทางอื่นจนกระทั่งมาถึงจุดที่ต้องยอมเอาน้ำจิ้มอ่ะมาขายข้างนอกแล้วก็แบ่งกำไรให้กับเซเว่นก็เป็นไปได้ อันนี้คือสิ่งที่ผมเพิ่งคิดมาได้ในตอนหลังนะครับ จนสุดท้ายเนี่ยมันถึงจุดหนึ่งครับที่ผมก็ นึก อะไรบางอย่างออก นะครับ ช่วงที่หุ้นไทยเนี่ยร่วงลงมามากๆนะครับในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย แล้วก็มีหุ้นบางตัวที่ผมอยากได้ไม่ใช่ เอ็ม เค นะผมอยากได้แต่ว่าราคามันยังถูกไม่มากพอแล้วมันก็ร่วงลงมา แล้วผมได้ ขายหุ้นของผมเนี่ยจำนวนชื่อหุ้นเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่ง ของหุ้นทั้งหมดที่ผมถืออยู่เพื่อมาเข้าซื้อหุ้นตัวที่ผมอยากได้ตั้งแต่แรกและ เอ็ม เค เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นครับที่ผมตัดสินใจขายออก ตอนนั้นเนี่ยผมตัดสินใจขายขาดทุนนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่าเปอร์เซ็นต์มันขาดทุนเท่าไหร่แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากราคาหุ้น เอ็ม เค ที่ผมขายออกในช่วงนั้นแล้วก็ซื้อในหุ้นตัวใหม่ยอมตัดขายขาดทุน แล้ว สถานการณ์ก็ลากยาวมาจนถึงจุดที่ผมกำลังทำคลิปอยู่นี่แหละครับณจุดที่ผมทำคลิปเนี่ยหุ้น เอ็ม เค เนี่ยก็ยังไม่ฟื้นเท่าถึงจุดที่ราคาที่ผมซื้อเลยครับณตอนวันทำคลิปนะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับมันคือความผิดพลาดจากการที่ผมเนี่ยรักหุ้น เอ็ม เค มากเกินไป คือณตรงนี้เนี่ย เอ็ม เค เขาไม่ได้ผิดนะครับเขาทำทุกอย่างถูกต้องในความสามารถที่เขามีทุกๆอย่างที่เขาควรจะทำมันถูกต้องแล้วแต่ว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงแล้วครับปรากฏว่าสุกี้ตีน้อยเนี่ย มันอยู่ได้ครับมันยั่งยืนแล้วก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ อยู่ในขวัญใจของหลายๆคนครับ คือผมลองไปกินสุกี้ตีน้อยแล้วผมก็ชอบชอบเหมือนกันครับ ถือว่าราคาดีมากและรสชาติก็ดีมากไม่แปลกครับที่จะแย่งถูกใจคนรุ่นใหม่แล้วก็หลายๆท่านแม้จะเป็นคนรุ่นเก่าแล้วก็ตามก็ยังเปลี่ยนใจมากิน แล้วมันก็เป็น fever แล้วมันก็ยั่งยืนกว่าที่ผมคิดตอนแรกจริงๆกลับกันนะครับที่ เอ็ม เค เนี่ยราคาณตอนนี้เนี่ยมันแพงมากครับผมถือว่าแพงมากถ้าเกิดเปรียบเทียบกับร้านสุกี้ตีน้อยหรือว่าร้านสุกี้แบรนด์อื่นๆที่เพิ่งเกิดใหม่พร้อมๆกัน คนเนี่ย แน่นอนว่ามันก็ยังมีลูกค้าประจำอยู่แต่ผมเชื่อว่า ปริมาณจริงๆเนี่ย volume จริงๆเนี่ยผมว่าน่าจะน้อยลงครับแล้วณตอนนี้ผมก็เชื่อว่าทางผู้บริหารเนี่ยก็น่าจะยังขบคิดวิธีการแก้ไขปัญหาอยู่แน่ๆครับเพราะว่าเขาไม่มีทางปล่อยแบรนด์เขา ให้มันซาซาลงไปหรอกนะครับไม่งั้นอาจจะปิดตัวเหมือนฮอตพอตแต่ณตอนนี้นะครับผมก็ยังมองไม่เห็นว่า มันจะมี story อะไรจะมีเรื่องราวอะไรที่มาเปลี่ยน เอ็ม เค ให้กลับมายั่งยืนแล้วก็เติบโตแล้วก็เป็น top of mind ในใจผู้บริโภคเหมือนเดิมนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ความผิดพลาดของผมนะครับเกี่ยวกับการลงทุนหุ้นและให้ความรู้สึกรักมันมากเกินไปนะครับผม ส่วนต่อมาจากเนื้อหาในคลิปนี้นะครับคือสิ่งหนึ่งครับที่ผมมาคิดได้ทีหลังแล้วก็เวลาก่อนจะทำคลิปเนี้ยผมก็มาตกตะกอนความคิดว่า เราจะมีวิธีไหนที่จะลดอีโก้ตรงนี้ได้บ้างทำให้เราไม่รักหุ้นของเรามากเกินไปบ้าง วิธีแรกพื้นฐานที่ทุกคนรู้นะครับ ก็คือต้องคอยติดตามข่าวบริษัท คอยตรวจสอบอยู่เรื่อยๆครับไม่ใช่ว่าเราซื้อหุ้นนี้แล้วเรารักมันเราเทิดทูนมันมันจะต้องสุดยอดสุดยอดสุดยอดแน่ๆแน่นอนครับมันไม่ผิดครับมันมีเหตุผลเพราะว่าเราคิดแบบนี้แหละเราถึงซื้อหุ้นตัวนี้แต่ว่าระหว่างทางที่ผ่านๆที่ผ่านพ้นไปเนี่ยทุกๆไตรมาสทุกๆปีเนี่ย เราต้องคอยทดสอบบริษัทครับเราต้องคอยดูตลอดว่าเอ๊ะสิ่งที่มันทำเนี่ยมันทำได้อย่างที่มันพูดหรือเปล่ามันกำลังเติบโต ในแนวทางที่เราคิดไว้หรือเปล่าเป็นอย่างที่เราคิดไว้เป็นอย่างที่ผู้บริหารบอกไว้หรือเปล่า ลองเข้าไปใช้บริการมันลองเข้าไปซื้อสินค้ามันว่ายังชอบอยู่หรือเปล่าลองสังเกตบุคคลต่างๆว่าคิดยังไงกับสินค้าหรือว่าบริการตัวนี้ต้องคอยทดสอบต่างๆนะครับ การลงทุนเนี่ยมันเหมือนเป็นเป็นการ ตั้งต้นด้วยการมองโลกในแง่ดีครับแต่ในระหว่างที่เราลงทุนเนี่ย เราต้องคอยเช็คโดยการมองโลกในแง่ร้ายไปเรื่อยๆครับคือเราต้องมีความหวังแหละว่ามันจะเติบโตแต่เราต้องคอยทดสอบตลอดเวลาว่าไอ้ความหวังที่เรามีอ่ะมันจะเป็นจริงได้หรือเปล่าเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือข้อแรกครับก็คือตดคอยติดตามทดสอบบริษัทต่างๆที่เราลงทุนอยู่เรื่อยๆนะครับส่วนข้อสองอันเนี้ยค่อนข้างจะส่งผลมากเลยครับก็คือ ศึกษาบริษัทคู่แข่งมันด้วยครับ สมมุติคุณลงทุนในหุ้น Home Pro นะครับอันนี้ผมสมมุตินะ ถ้าเกิดคุณซื้อหุ้น Home Pro เนี่ย คุณก็ต้องคอยติดตามผลประกอบการ Home Pro ว่ามันทำได้ดีหรือเปล่าอย่างที่เราคิดหรือเปล่า อย่างที่เราหวังเอาไว้หรือเปล่าใช่ไหมครับแต่วิธีที่จะดีกว่านั้นก็คือคุณควรจะศึกษาหุ้น global หุ้นดูโฮมหรือคอยเข้าร้าน ดี ไอ วาย ร้านใดๆที่มีสิทธิ์ที่จะมาเป็นคู่แข่งแล้วก็แย่ง market share ของ Home Pro เนี่ยคุณก็ควรจะศึกษาไปด้วยครับเพราะว่าอย่างเวลาเราดูอัปเดตว่าดูรายงานประจำปีนะ เราจะดูแค่บริษัทที่เราชอบครับ ส่วนใหญ่แน่นอนครับเราต้องดูคอยติดตามบริษัทที่เราลงทุน แล้วก็เรามีความคิดที่ดีไปกับมัน แต่ว่าเราจะไม่เห็นภาพรวมทั้งหมดครับ การดูคู่แข่งเนี่ยศึกษา Opportunity Day ของผู้คู่แข่ง ดูสัมภาษณ์ผู้บริหารคู่แข่งหรือว่ารายงานประจำปีของผู้คู่แข่งเนี่ย เราจะพอเห็นครับว่าคนที่จะมาโจมตีหุ้นเราเนี่ยเขาคิดยังไง เขากำลังวางแผนยังไง เจ้าอื่นเนี่ยเขาก้าวกันไปถึงไหนแล้ว และเจ้าที่เราถือหุ้นอยู่เนี่ยตามทันหรือเปล่านำหน้าเขาหรือเปล่า หรือว่ากำลังตามเขาอยู่ เราจะเห็นภาพรวมของอุตสาหกรรมครับทำให้พอคาดเดาได้ว่าหุ้นตัวที่เราลงเนี่ยมีความสามารถในการแข่งขันเนี่ยมากเท่าไหร่ ซึ่งจะส่งผลในที่สุดครับว่าหุ้นเนี่ยจะเติบโตอย่างที่เราคิดมากหรือเปล่า ซึ่งมิติตรงนี้เนี่ยมันทำให้เรามองได้รอบคอบมากขึ้นครับ แต่ว่าก็ต้องบอกกันว่าสมัยที่ผมลง เอ็ม เค เนี่ย จนกระทั่งมาถึงตอนนี้นะ มันก็ยังไม่มีหุ้นสุกี้ตัวอื่นเข้ามานะครับ คือสุกี้ตีน้อยเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้เข้าในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ณ ตอนนี้นะ ตอนนั้นน่ะผมทำได้แค่ติดตาม Opportunity Day หรือว่าเอกสารรายงานผลประกอบการของ เอส แอนด์ พี After You Sen เท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นเลย ทำให้ผมไม่สามารถเปรียบเทียบได้ ประกอบกับอคติในช่วงนั้นเนี่ย ผมก็เลยผิดพลาดอย่างที่เล่าให้ฟังนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับ สรุปในคลิปนี้เลยนะครับ ก็คืออย่ารักหุ้นของตัวเองมากเกินไปนะครับ ต้องคอยทดสอบ คอยดูอยู่เสมอว่าหุ้นของเราเนี่ยเป็นไปตามที่เราคิดไหมนั่นเองนะครับ และทางที่ดีกว่านั้นก็คือศึกษาคู่แข่ง ศึกษาคนที่จะมาแย่ง market share คนที่อาจจะเป็นศัตรูของบริษัทเรานะครับผมว่ามันเติบโตมันเป็นยังไง ภาพรวมอุตสาหกรรมเป็นยังไง จะช่วยให้เราเนี่ยวิเคราะห์แล้วก็ติดตามบริษัทเนี่ยได้ดีมากขึ้น จะช่วยลดอคติของเราที่มีต่อหุ้นเราเองเนี่ยมากขึ้นนั่นเองนะครับผม หากเพื่อนๆคนไหนนะครับมีเรื่องราวใดๆน่าสนใจเกี่ยวกับในกรณีนี้ อาจจะเคยผิดพลาดเพราะรักหุ้นตัวเอง หรือบางคนอาจจะไม่เห็นด้วยกับผมก็ได้นะครับ เพราะการลงทุนเนี่ยก็คือต้องการความมั่นใจประมาณหนึ่งใช่ไหมครับ บางทีเนี่ยเราอาจจะลงทุนใน mindset นี้อาจจะประสบความสำเร็จก็ได้ผมก็อยากจะฟังในกรณีเคสนี้นะครับ ก็สามารถแชร์กันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ น้องๆนักลงทุนเนี่ยรวมถึงตัวผมเนี่ยจะได้ติดตามอ่านคอมเมนต์แล้วก็แชร์ความรู้ไปด้วยกันนะครับ ช่วยกันพัฒนาสังคมนักลงทุนของเราให้กว้างไกลแล้วก็มีความรู้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe นะ อัลกอริทึมจะ generate คลิปดีแบบนี้กับผู้สนใจต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่กับ Podcast มีเป็นล้านเลยหรอพี่ได้ใหม่นะครับสวัสดีครับผม